ดีไซน์สวย สเปคแรง รองรับการเล่นเกมแบบ e-sport และก็ในราคาเบาๆ สวัสดีครับ วันนี้เกาะกระแสจาก itcity ขอแนะนำจอ Monitor จาก ZOWIE รุ่น เอ็กซ์ แอล สองสี่หนึ่งหนึ่ง เค ซึ่งเป็น Monitor ที่เหมาะกับโปรเพลเยอร์ครับ เพราะค่า refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ซึ่งจะทำให้คนที่เล่นมีความรู้สึกไหลลื่นในการเล่นเกมเพิ่มมากขึ้น และมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่สำคัญสำคัญนะครับ อย่าง DyAc ที่ช่วยลดอาการสั่นไหวของภาพ หรือลดการเบลอของหน้าจอ ทำให้การเล่นเกมไหลลื่นมากขึ้น Black Equalizer ช่วยเร่งสีในที่มืด ทำให้คุณมองเห็นศัตรูได้ชัดเจนขึ้น ลดข้อเสียเปรียบของคุณเวลามีศัตรูแอบซุ่มอยู่ Color Vibrance ช่วยในเรื่องสีของภาพ สามารถปรับภาพได้ไม่ว่าจะทำให้สีซีดหรือสดขึ้น ก็สามารถปรับได้ตามความต้องการ ซึ่งก็ทำให้เรามองเห็นศัตรูได้ง่ายขึ้นอีกเช่นกัน มาพร้อมกับ Panel ที เอ็น ที่มี Response Time เพียง หนึ่ง millisec เท่านั้น ซึ่งทั้งหมดนี้เหมาะสำหรับสายเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส โดยเฉพาะ เพราะว่าฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะในเรื่องของ Refresh Rate หรือการตอบสนองที่ไว ก็จะทำให้เราได้เปรียบคู่แข่งขันกันแบบสุดๆ พูดถึงในเรื่องของดีไซน์ตัวเครื่องครับ ZOWIE เอ็กซ์ แอล สองสี่หนึ่งหนึ่ง เค ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองสรีระของผู้เล่นแต่ละคน เพราะว่าตัวจอสามารถปรับมุมมองได้ตามความถนัด ไม่ว่าจะเป็นระดับความสูง หรือความเอียงของหน้าจอ ซึ่งก็สามารถปรับได้แบบอิสระ อีกทั้งฐานของจอมีขนาดที่เล็กลง ทำให้มีพื้นที่ใช้งานได้เพิ่มมากขึ้น สำหรับโต๊ะที่มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัด และอีกหนึ่งจุดเด่น นอกจากจะใช้งานกับ พี ซี ได้แล้ว ความพิเศษของ Monitor ZOWIE เอ็กซ์ แอล สองสี่หนึ่งหนึ่ง เค ยังรองรับ พี เอส ห้า และ Xbox ได้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per second เอาใจสายเล่นเกมคอนโซลกันแบบสุดๆ เอาเป็นว่าถ้าสนใจสามารถเป็นเจ้าของ ZOWIE เอ็กซ์ แอล สองสี่หนึ่งหนึ่ง เค ได้ สามารถแวะเข้ามาสอบถามที่ร้าน itcity ได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ